ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา อันนี้มินก็ยอมรับว่ามินอ่ะไม่ได้ดังเท่าเขา แต่ว่ามินอ่ะเข้าวงการมาก่อนเขา คนที่เขารู้จักมินเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราไปเกาะหรือไม่ได้เกาะ ในตอนที่คบกันมินก็ไม่เคยไปประกาศบอกใครว่ามินคบกับเขานะคะ มันเหมือนกับว่าณณตอนนั้นอ่ะมันก็เป็น เป็นจุดจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้มีคนรู้จัก แต่ก็ไม่ได้ว่ามีคนเข้าใจเราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีทั้งคนที่เข้าใจและคนที่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ก็มีแต่ว่าถามว่าณตอนนั้นอ่ะชีวิตเราก็ถือว่าก็ใช้ชีวิตลำบากนะคะ เพราะว่าเราโดนกระแสดราม่าที่มันค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็เราก็อายเหมือนกันตอนนั้นไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์เรื่องความรักด้วยเรื่อง การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายอย่างเราเราโดนโจมตีคือส่วนตัวมินเองอะค่ะโดนโดนด่าอย่างเงี้ยมินไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยมีการแบบด่าคุณพ่อคุณแม่ด่าไปถึงธุรกิจของที่บ้านอันนี้ค่ะมินว่ามันมันหนักเกินไป ตอนนั้นมินถ่ายละครแล้วค่ะคือมินถ่ายละครตั้งแต่ ก่อนที่จะมามาคบกับกับแฟนเก่าค่ะมาสี่ห้าปีแล้วมินเริ่มถ่ายละครตั้งแต่อยู่ม หกแล้วค่ะถ้าช่วงระยะเวลาคบกันก็ประมาณเกือบสองปีค่ะเหตุผล ก็คืออย่างที่มินเคยพูดไปเลยว่าว่าตัวมินเองก็ไม่ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันถึงได้เป็นที่มาแล้วก็ได้ได้มีข่าวเกิดขึ้นนะคะ ตัวมินเองเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเนี่ยมันมีเรื่องเสื่อมเสียไปถึง ชื่อเสียงของทางครอบครัวนะคะซึ่งคุณพ่อก็แบบเป็นนักการเมืองอยู่แล้วคุณแม่ก็ทำธุรกิจท่องเที่ยวมินก็กังวลว่าแบบจะทำให้ทางบ้านเนี่ยแบบเสื่อมเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าทางครอบครัวก็คือให้กำลังใจดีมากค่ะไม่มีใครใครด่าใครว่าเลยก็คือมันทำให้มินได้รู้อะค่ะว่าผลสุดท้ายแล้วจริงๆอะค่ะความรักที่แท้จริงของเราก็คือครอบครัวค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะณ ณช่วงเวลาหนึ่งมันก็มีความสุขนะคะแต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้มินก็คงเลือกที่จะไม่ทำอะไรที่ทำให้ทั้งตัวมินและตัวเขาเองเกิดความเสียหายค่ะ ไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเราณตอนนั้นตัวมินก็ยี่สิบห้าพอดีเขาก็ยี่สิบห้าพอดีค่ะเป็นวัยเบญจเพสพอดีตัวมินก็ไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือคบกันรักกันดีมีความสุขดีค่ะไม่ได้คิดว่าจะมาถึงวันที่เลิกกันแล้วจะต้องเป็นกระแสขนาดนี้ค่ะ
ณตอนนั้นเขาเครียดถึงขั้นแบบดื่มเหล้าทุกวัน
ไม่อันนี้มินไม่รู้อะค่ะแต่ว่าปกติ ก็ก็แบบเวลาว่างเขาก็จะดื่มของเขาอยู่แล้วค่ะไม่ไม่ได้คุยกันเลยค่ะก็จะมีเขาติดต่อมาครั้งหนึ่งหลังจากหลังจากที่ได้รับหมายศาลแต่ว่าไม่ได้คุยกันจบแล้วค่ะก็คือได้ตกลงไกล่เกลี่ยกันที่ศาลแล้วค่ะส่วนของ เอฟ ซี เนี่ยตรงนี้ยังไม่จบค่ะเพราะว่าได้พยายามไกล่เกลี่ยแล้วก็ตกลงกันมาหลายรอบนะคะแต่ว่าเหมือนกับเราตกลงกันแล้วว่าโอเควันนี้เขาจะไปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอถึงวันเขาก็ไม่มาเขาก็เบี้ยวก็เบี้ยวมาตลอดค่ะ คือ อันนี้มินก็ยอมรับว่ามินอ่ะไม่ได้ดังเท่าเขาแต่ว่ามินอ่ะเข้าวงการมาก่อนเขานะคะผู้ใหญ่ที่เคยให้งานมินไม่ว่าจะช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เขารู้จักมินเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราไปเกาะหรือไม่ได้เกาะในตอนที่คบกันมินก็ไม่เคยไปประกาศบอกใครว่ามินคบกับเขานะคะเสียใจค่ะแต่ว่ามันก็ เราไม่ไม่สามารถห้ามความคิดเขาได้ค่ะ ใช่เราเรารู้ตัวเองดีว่าเราอ่ะเป็นยังไงค่ะ